กัดบางจังหวะ ขึ้นหน้าปอก็ได้ แต่เวลารับให้เป็นรูปแบบนี้
ครับมาดูครึ่งเวลาหลังครับฟุตบอลประถมชายนะครับระหว่าง โรงเรียนบ้านนาไหมและ นาคำวังนะครับ ตอนนี้นาคำวังมีแรงอัดฉีดไปแล้วครับถ้ายิงได้ลูกละ 1,000 นะครับคุณครูชนาธินาถอัดฉีดมาแล้วครับ
ที่กับเลกูจะดูลูกมึงโยกแล้วมึงจะปั่นเสาสองได้ไหม
ลูกละ 1,000 บาทนะครับ
พยายามยิง กระหายในประตู พยายามยิงเยอะๆ
คุณครูน้อยอัดฉีดมาแล้วลูกละ 1,000 บาทนาคำวังถ้ายิงได้นะครับ
ที่ไปปุ๊บเลย ล็อกซ้ายปุ๊บ มึงเล็งเสาสองอย่างเดียวเลยปั่นเลย
อ้าว
ตี เลไปขวาล็อกปุ๊บเล็งเสาสองเลย
คุณครู น้อยอัดฉีดมานาคำวังลูกละ 1,000 บาทนะครับ อัดฉีดมาแล้ว
อีกแท็ก
<laughs>
หลังเดินหลังเดินแดนหลังเดิน
ขอให้ยิงได้เสียเท่าไหร่ไม่ว่าไปอย่างนั้น
ไอ้เลยไป เอาใส่แว่นทางน้ำแข็งไหม
ขอให้ยิงนาไหมได้สักลูก
แม็กอันเกลือเลี่ยนอ่ะ
อัดฉีดลูกละ
เสียไปเลย
1,000 โอ้สุดยอดสุดยอด
เสียไปเลย สักขวดแล้วนะ
<laughs> มาเราบอกพูดในเจตอง เอาเลยเนาะเอาเจตองมาจะเปลี่ยนเขาก็ได้ดอก ครึ่งเวลาหลังนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
การทำเล่นกับเขากันอย่างนี้ดูเขาเล่น
ขอให้เล่นตามเกม โดยเฉพาะนาไหมให้ใช้ความสามารถเฉพาะตัว ส่วนนาคำวังนั้นโค้ชสั่งแล้วปลุกแรงก็อย่างนั้น
พี่ชัยครับเสื้อดำๆอยู่ในร่มนะฮะ คอแห้งไหมฮะ ถ้าคอแห้งปล่อยให้ยิงสักลูกก็โอเคนะพี่
เข้าใจกัน ตัวนักเรียน <laughs> นาควัง โค้ชสั่งแล้วปลุกอย่างเดียวสั่นห้ามเล่นเกมบุญไม่ใช่ฟุตบอลอังกฤษไปอย่างนั้น ไปแล้วครับ นาควังเริ่มสร้างเกมบุกมานิดๆอ้าวเป็นลูกแฮนด์บอล
ถอยมาการถอยมาฟิล์มโฟกัสถอยมา
นาคำวังได้นะครับนาคำวังได้
พอพี่
นาคำวังวันนี้จะตีไข่นะไหมแตกไหมเราก็มาดูกัน
เตรียมมาลูกมา
นาคำวังไม่มีกองหน้าเลย ลงมาเล่นแบ็กกันหมดเลยทั้ง11 คน โอ้ยเงือดไหล ตอนนั้นเดียวกันยิ่งเขากองหน้ามุ้ยจ้าคน ลงมาเล่นแบ็กปั๊บ ไม่เป็นไรหรอกลูกแพ้10 ลูก 10-0 กับ 1-0 มีค่าเท่ากันก็คือแพ้ เพราะฉะนั้นบุกเลยยิงให้ได้ยิงทำไมให้ได้ไปอย่างนั้นโค้ชก็สั่งมา ถ้าไม่มีกองหน้าใครจะยิงแล้วลูก มีแต่แบ็คขึ้นไปยิงเขาไม่ได้นะ ถ้าอยู่ประตูบ้านนาไหมผมว่าเตะซอย ประตูก็สามารถออกมาเล่นได้นะครับ ออกมาเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าเวลาเขาจะเตะเข้าโกลต้องรีบเข้าไปทุบไวๆ นาคำวังไม่มีกองหน้านะครับไม่มีกองหน้ามีแต่แบ็คกับกองกลาง มีกองหน้าอยู่คนเดียว นาไหมมีแบ็คอยู่ 3-4 คนหุ้มอยู่มุงรุมอยู่ นาคำวังไม่มีกองหน้าจริงๆนะครับไม่มีกองหน้าจริงๆ เพราะว่าห่วงแต่ประตูตัวเอง ฟุตบอลคู่นี้ ใครชนะก็คงได้ไปชิงชนะเลิศนะครับไปชิงชนะเลิศ กับโรงเรียนกุดูดมวิทย์นะครับ ทีมไหนชนะนะครับก็จะไปชิงชนะเลิศกับกุดูดมวิทย์ แต่ถ้าเสมอยิงลูกโทษนะครับถ้าเสมอในเกมจะยิงลูกโทษเท่านั้นนะครับ ตัวทีมนาไหมให้น้อย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลาเหลืออีกอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้ จาก หมอถ้าเตะเข้าประตูตัวเอง <laughs> ผู้หน่อยใจอะไรวะ ไอ้เรื่องปุ๋ยของใจเท่าไหร่500 วะ10,000 วะ เป็นลูกเตะมุมของนาไหม โยนไปหน้าประตูไม่ใช่โค้งโอน ทำแฮนด์บอลด้วยนะครับนาไหมเบอร์3แต่กรรมการไม่เห็นไม่เป็นไร กรรมการไม่เห็น แต่ว่าผู้บรรยายเห็น เพราะว่าดูจากจอทีวีเดี๋ยวจะ slow motion ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง ฟุตบอลคู่นี้เกม10-0นะครับ10-0เกมนะครับ ไม่ว่าทีมไหนได้สิทธิ์ก่อน นะครับ ก็จะเกม นาควังยังเหนียวอยู่ลูกยังไม่ตายนะครับลูกยังไม่ตาย โอ้เข้าหน้าต่าง เอาปูจะพยายามพากแบบเป็นกลางนะครับพากแบบเป็นกลางกลางแบบขอบๆนะครับ <laughs> ขอบแถวหน้าคำว่างหมดละ มักเชียร์ไม่ท่อน มักเชียร์ไม่ท่อน ประตูโยนขึ้นไปยาวๆ นาไหมยังเก็บบอลได้ นาควังเห็นท่าไม่ดี สกัดลูกออกไป ก็น่าเห็นใจนะครับนาไหมนักเรียน200ประมาณ216คนนะครับ แต่นาคำวังนี้นักเรียนมีอยู่ประมาณ60กว่าคน มันก็เลย คู่ขี้สูสีกันอย่างมากอย่างมากนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่ตอนนี้อยู่ในสนาม11คนเท่ากัน โค้ชปั้นนาคำวังบอกว่าขอลงอีกคนหนึ่งได้ไหมว่าอย่างมันไม่สูสีว่าอย่างนั้น ขอลงคนอีกคนหนึ่งเพราะมันเหลืออยู่ผู้เดียวนะตัวสำรอง ขอลงไปเป็นแบ็คอีกคนหนึ่ง นาไหมเปิดเข้ามายังไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไร ยังไม่เสียวนะครับยังไม่เสียว นาคำวังก็เลยเล่นสบายๆ คู่นี้เป็น รอบตัดเชือกนะครับรอบตัดเชือกระหว่างนาไหมกับ นาคำวังครับทั้งสองนาว่ายังไงนาไหมว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงเกี่ยวโอ้ ประตูโอ้โคตรละเหนียวเลยประตูนาคำวัง โคตรละเหนียวเลย มีคาถามหาอุดมาด้วย ยิงยังไงก็ไม่เข้าลูกนี้ก็ไม่เข้านะครับโอ้ย นาไหมนี่ล้มลุกคลุกคลานแล้วจะทำประตูให้ได้
ครับฟุตบอลคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายนะครับระหว่างนาไหมกับวังคางหงครับ นาไหมกับวังคางหง
ฟุตบอลหญิง
ครับฟุตบอลหญิงครับ คู่สุดท้ายนะครับวันนี้คงจะเป็นคู่สุดท้าย
ครับนาไหมก็คงจะพร้อมแล้วล่ะเห็นอยู่ข้างสนาม
โอ้พร้อมครับยังไงก็พร้อมนาไหมใจใหญ่นะครับนาไหมใจใหญ่
วังคำโฮงให้เตรียมทีมไว้ด้วยนะครับฟุตบอลหญิง วังคำโฮงเตรียมทีมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน ตอนนี้นาไหมยังทำอะไรไม่ได้นะยังคุกคีคุกคีอยู่ ทางมุงไล่ ไม่ยอมให้นาไหมได้เล่น นาคำวังไม่ยอมให้นาไหมได้เล่น นาคำวังจะเล่นก่อนตลอดนั่น มาแล้วว่าผู้กาว่า พูดแบบเป็นกลางนะครับ กลางแบบขอบขอบ ขอบก็อยู่ตรงกลาง
ครับตอนนี้มีโทรศัพท์คุณครูหล่นหายนะครับ ถ้าใครเก็บได้นะครับ น่าจะเป็นนักเรียนของเรานี่แหละนะครับหรือยังไงนะครับก็ให้นำแจ้งนะครับที่กองอำนวยการกลางนะครับ มีรางวัลให้นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone นะครับ อย่าลืมว่าถึงท่านเอาไปนะครับ พวกนี้ iPhone นี้สามารถติดต่อนะครับถ้าคุณเปิดเมื่อไหร่ มันมี GPS ติดตัวแน่นอนนะครับแล้วคุณจะมีความผิดด้วยนะครับ ยังไงก็ให้เอานำมานะครับก็จะมีรางวัลเป็นโทรศัพท์จาก คุณครูโรงเรียนบ้านนาคำวังนะครับ คุณครูอุมาลินคำล้วนนะครับ ที่ไปตัดสิน เปตองนะครับ นักเรียนนะครับหรือ
ยังเหนียวนะครับโอ้นาควังสุดยอดครับ
นักเรียนหรือใครนะครับที่เก็บได้นะครับก็ให้นำส่งนะครับมีรางวัลให้นะครับมีรางวัลให้ ครับอย่าลืมนะครับว่าโทรศัพท์ยี่ห้อนี้นะครับเปิดปุ๊บมี GPS ติดตัวนะครับ
เขามีชิปนะครับเขามีชิปประจำครับเป็นรหัสประจำเครื่องนะครับ ถ้าเปิดใช้ตอนไหนก็จะสามารถระบุตำแหน่งได้ทันทีนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปตามนั้นนะครับ คุณครูรออยู่นะครับลูกๆคนไหนหรือ ได้ช่วยนำส่งที่กองอำนวยการด้วยนะครับ ฟุตบอลหญิงนาคำวังนะครับ ขออภัยนะครับวังนำโฮงนะครับ ฟุตบอลประถมหญิงวังนำโฮง ให้เตรียมทีมไว้ด้วยครับท่านจะเจอกับนาไหมเพื่อจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับเพื่อจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ หมดเวลานะครับ ปรากฏว่านาคำวังนะครับ นำนาไหมไป4-0 ทำให้นาไหมก็เลยชนะไป โอ้ยผู้น้อยพันผู้ได้เสียเงินพัน อุตส่าห์ให้ลูกละ1,000แล้วนะ โอ้ยเสียดายเด้ผู้เป็นโค้ชบ้านนาไหม โอ้ แต่ผมเป็นโค้ชบ้านนาไหมนี่ไหวผมเมื่อบ่ฮอดบ้านผมได้เข้าข้ามอยู่นี่เสียดายเด้ น่าจะเปลี่ยนเอาป.3 ป.4นะลง เสียดายเสียดายเอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เล่นดีแล้ว เราเล่นให้สนุก